สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาขอสัมภาษณ์เพื่อนๆในมอกันนะครับ ว่าใช้ Social Media ไหนบ่อยที่สุดในชีวิตประจำวัน ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อทรายขาวค่ะ
จากสาขาอะไรครับ
ศิลปะการแสดงค่ะ
ปกติใช้ Social Media อะไรบ่อยสุดครับ
แคนวาค่ะ
แค่ว่าใช้วันละกี่ชั่วโมงครับ
หนึ่งชั่วโมงค่ะ
หนึ่งชั่วโมง อันนี้บ่อยแล้วใช่ไหมโอเคครับ ขอบคุณครับ
ปกติใช้ Social Media อะไรบ่อยสุดครับ
บ่อยสุดก็เป็น Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะ
ใช้ประมาณวันละกี่ชั่วโมงครับ
ประมาณวันละสองสามชั่วโมงค่ะต่อวัน
อ่า
ก็ TikTok นี่จะประมาณเกือบห้าชั่วโมงค่ะบ่อยหน่อยค่ะ
โอเค เอ่อขอวาร์ปได้ไหมครับ
คอวาร์ปค่ะ ไอ จี นะคะ
ครับผม
เดอะกวางค่ะ T H E K W A N G G G ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อแบมนะคะ เรียนอยู่สาขาบัญชีค่ะ
ครับ ปัจจุบันใช้ Social Media ไหนบ่อยสุดในชีวิตประจำวันครับ
ไอ จี ค่ะ
ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ก็ทั้งวันเลยค่ะ
ทั้งวันเลย โอเคครับ แล้วปกติเล่น ไอ จี นี้ทำอะไรบ้างครับ
คุยกับแฟนค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ปกติใช้ Social Media อะไรบ่อยสุดครับ
อ่าอินสตาแกรมกับ Facebook ค่ะ
อ่าใช้ประมาณกี่ชั่วโมงครับวันนี้
อ่าตัว Facebook เนี่ยจะใช้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ ส่วน Instagram ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ
อ่าอยู่สาขาอะไรครับ
อ่าอยู่คณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทยค่ะ
อยู่ปีหนึ่งนะครับ
ปีหนึ่งค่ะ
ขอวาร์ปได้ไหมครับ
อ่าได้ค่ะ เป็น D underscore B U N G หกหก ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเตยค่ะ
ค่ะ ชื่อฝันค่ะ
มาจากสาขาอะไรครับ
สาขาการสอนวิชาภาษาจีนค่ะ
ค่ะ เช่นกันค่ะ
ปกติใช้โซเชียลไหนบ่อยสุดครับในชีวิตประจำวัน
ใช้ Instagram ค่ะ
ค่ะ ใช้ TikTok ค่ะ
วันละประมาณกี่ชั่วโมงครับ
น่าจะประมาณ หก ชั่วโมงค่ะ
ประมาณ ห้าหก ชั่วโมง
โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
เออชื่อเปรี้ยวค่ะ เรียนบัญชีค่ะ
เอ่อปัจจุบันใช้ Social Media ไหนบ่อยที่สุดครับ แต่ละวัน
TikTok ค่ะ
ประมาณกี่ชั่วโมงครับผม
ประมาณ ห้า ชั่วโมงต่อวันค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาจากสาขาอะไรครับ
มาจากสาขาภาษาไทยค่ะ
ปีไหนครับ
ปีปีหนึ่งค่ะ
ปกติใช้ Social Media ไหนบ่อยสุดในชีวิตประจำวันครับ
อ่า ไอ จี กับ TikTok ค่ะ
ใช้วันหนึ่งประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ประมาณสิบขึ้นเลยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มาจากสาขาอะไรกันครับ
สังคมศึกษาค่ะ
ครับ ปัจจุบันใช้ Social Media ไหนบ่อยสุดครับในชีวิตประจำวัน
Instagram ค่ะ
ChatGPT ค่ะ
TikTok ครับ
วันหนึ่งใช้ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
สิบชั่วโมงค่ะ
สิบเลยเหรอ
อ่า
ห้าถึงหกชั่วโมงค่ะ
เจ็ดถึงแปดชั่วโมงครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออุงอิงค่ะ
ปีไหนแล้วครับ
ปีสามค่ะ
ปกติใช้โซเชียลไหนบ่อยสุดครับ
TikTok ค่ะ
ประมาณกี่ชั่วโมงครับพี่
แทบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
ไม่นอนเลย
ก็นอนอยู่นอนบ้าง
โอเคครับ ขอบคุณครับ